รายการภาษาพาไป
สวัสดีค่ะ พบกับรายการภาษาพาไปกับดิฉันสุวรรณาเข็มแดงผู้ดำเนินรายการค่ะ เราจะพบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร onlive.rmutp.ac.th คุณผู้ฟังยังสามารถรับฟังรายการต่างๆของทางสถานีรวมทั้งฟังรายการต่างๆย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube และ Facebook Page RMUTP Live ค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง types of relationship ประเภทของความสัมพันธ์ต่างๆเป็นภาษาอังกฤษ ติดตามรับฟังได้ในรายการภาษาพาไปในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ มีผู้ถามเข้ามาว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่บอกประเภทต่างๆของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ออนไลน์ เมื่อเราทำความรู้จักเพื่อนใหม่ผ่านแอปต่างๆ หรือว่าความสัมพันธ์กับคนจริงตัวเป็นๆเนี่ยนะคะ ใช้คำว่าอะไรบ้างค่ะ วันนี้เราก็เลยมาคุยกันถึง types of relationship หรือประเภทของความสัมพันธ์ที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่ง types of relationship เนี่ย มีมากมายหลายประเภทค่ะ เราเริ่มจากคำว่า relationship ก่อนนะคะ คำนี้เป็นคำที่แปลว่าความสัมพันธ์ สะกดว่า R E L A T I O N S H I P นะคะ relationship คุณผู้ฟังอาจจะรู้จักคำว่า ship S H I P ที่ โดยทั่วไปเราจะนึกถึงคำนี้ที่แปลว่าเรือนะคะ มันหมายถึงอย่างอื่นๆได้ด้วยค่ะ ในคำว่า relationship ก็คือความสัมพันธ์นะคะ อันนี้เป็น บอกความหมายที่แปลว่าเรือ เผื่อว่าจะช่วยในการจำคำศัพท์ แล้วก็เอามาผูกโยงกันได้นะคะ เทคนิคในการช่วยจำอย่างหนึ่ง ซึ่ง คำที่ ใช้เรียกความสัมพันธ์นะคะ มีมากมายหลายประเภทนะคะ วันนี้ก็เอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้เรียกความสัมพันธ์แบบทั่วๆไป มาทำความรู้จักกันค่ะ นั่นก็คือ basic types of relationships นะคะ basic B A S I C ที่แปลว่า ทั่วไปพื้นฐานนะคะ เป็นความสัมพันธ์พื้นฐานนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เอาคำว่า family F A M I L Y ที่แปลว่าครอบครัวมาต่อหน้าคำว่า relationships นะคะ family relationships ก็แน่นอนก็จะมี father mother sister brother นะคะ หรือว่า รวมไปถึงครอบครัวที่ ต่อเนื่องไปอย่างเช่น uncle grandfather grandmother นะคะนี่ก็จะเป็น family relationships นะคะว่าเรามีศักดิ์เป็นอะไรในครอบครัวของเรานะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์กันไปนะคะรวมไปถึงพวก in-law ต่างๆนะคะคือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะการแต่งงานเพราะทางกฎหมายนะคะมีคำว่า in-law อย่างเช่น sister in-law แปลว่าน้องสะใภ้นะคะ in-law ก็คือ I N L A W นะคะ preposition in รวมกับคำว่า law ที่แปลว่ากฎหมายนะคะก็คือคนที่มามีความสัมพันธ์กับเรากับครอบครัวของเรามาแต่งงานกับคนในครอบครัวเรานะคะก็จะเป็น sister in law brother in law เป็นต้นนะคะนี่คือ family relationships คำต่อมาค่ะก็คือคำว่า friendships นะคะก็ความสัมพันธ์ฉันเพื่อนปกตินั่นเองนะคะเป็น friendship F R I E N D S H I P S นะคะก็คือความสัมพันธ์ฉันเพื่อนทั้งหลายทั้งปวงนะคะคำนี้ก็เป็นคำที่อาจจะคุ้นเคยดีอยู่แล้วค่ะนอกจากนี้มีคำว่า acquaintance นะคะหรือว่า acquaintances นะคะอันนี้คือคนรู้จักกันธรรมดาทั่วไปค่ะคำนี้อาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราพอคนรู้จักทั่วไปเราก็เอาคนกลุ่มนี้ไปอยู่ในคำว่า friend ที่แปลว่าเพื่อนนะคะ acquaintances ก็คือคำที่สะกดว่า A C Q U A I N T A N C E S นะคะ acquaintances นะคะคือคนรู้จักกัน อันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบที่เป็นแค่คนรู้จักนะคะซึ่งบางคนอาจจะพูดถึงเพื่อนบ้านหรือเปล่าคะ คือคนนี้เป็นเพื่อนบ้านรู้จักกันทั่วๆไปก็ได้นะคะ เพื่อนบ้านภาษาอังกฤษคือคำว่า neighbor N E I G H B O R หรือว่า B O U R ถ้าแบบอังกฤษนะคะถ้า B O R ก็แบบอเมริกันนะคะนั่นเป็น neighbor คืออย่างเช่นเพื่อนบ้านนะคะ คือคนที่รู้จักกันทั่วๆไปอาจจะรู้จักกันที่สนามกีฬาหรือว่าไปวิ่งมาราธอนแล้วเจอกันก็ได้นะคะ acquaintances นะคะ คนรู้จักทั่วๆไปนะคะ เรามาถึงความสัมพันธ์แบบที่เหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทุกคนใส่ใจนะคะก็คือ romantic relationships นะคะ romantic relationships คำว่า romantic เนี่ยคนไทยเรียกทับศัพท์มาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะก็คือความสัมพันธ์ฉันชู้สาวทั้งหลายที่เป็นมีความ romance หรือว่า romantic นะคะคำว่า romantic R O M A N T I C นะคะแล้วก็ต่อด้วยคำว่า relationships romantic relationships ก็คือความสัมพันธ์ ที่เป็นความรักนะคะความ ระหว่างเพื่อนต่างเพศ หรือว่าเดี๋ยวนี้ก็เพศเดียวกันก็ได้แล้วนะคะ romantic relationships ก็อาจจะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์กลายเป็น family relationship ในที่สุดเป็นสามีภรรยา หรือว่า เป็นอยู่ด้วยกันเป็นคู่ครองนะคะ romantic relationships หรือว่าบางคนอาจจะแค่ อยู่กันไปเรื่อยๆ แบบ boyfriend girlfriend นะคะ เพราะฉะนั้น romantic relationships นี่ก็คือ จะนำไปสู่การสร้างครอบครัวนั่นเองนะคะ คุณผู้ฟังก็คือเป็น boyfriend B O Y F R I E N D ที่แปลว่าแฟนผู้ชาย หรือว่า girlfriend ก็คือ G I R L F R I E N D เนี่ยนะคะ boyfriend girlfriend ก็นี่จะเป็นอยู่ในประเภท romantic relationships นะคะ ก็รักกันนั่นเองนะคะ มาถึง ความสัมพันธ์ที่เราเลี่ยงไม่ได้นะคะ ว่าปัจจุบันนี้ก็มีเยอะนะคะ นั่นก็คือ sexual relationships นะคะ S E X U A L นะคะ sexual แล้วก็ relationships ความสัมพันธ์ทางเพศนะคะ ก็คือ sexual คำว่า sexual ไม่ได้หมายความไปถึงการมีเพศสัมพันธ์อย่างเดียวนะคะ คุณผู้ฟังบางครั้งก็พูดถึง ความสัมพันธ์ ของ romantic relationships ด้วยก็ได้นะคะ ก็คำว่า sexual ก็ไม่ได้เป็นคำที่ ไปในความหมายที่เป็นเรื่องของ โป๊เปลือยหรือแบบนั้นซะทีเดียวนะคะ เป็นคำที่ใช้โดยทั่วไป เหมือนกับที่เวลาเรากรอกใบสมัคร แล้วเขามีคำว่า sex ที่แปลว่าเพศนะคะ แล้วเราก็ต้องใส่ว่าเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจจะ ไม่มีคำนี้แล้วนะคะในความที่เราอยู่ในสังคมที่ มีความหลากหลายทางเพศมากขึ้นเนี่ยนะคะ LGBT ก็เพิ่มขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้น พอพูดถึงเซ็กส์ก็บางทีบางที่เขาก็จะไม่ถามแล้วนะคะ ต้องการที่จะบอกว่าเราเป็นคนเท่าเทียมกันนะคะ เรากลับมาที่ sexual relationships ก็คือความสัมพันธ์ทางเพศนะคะ ซึ่ง อันนี้เนี่ยนะคะจะแยกย่อยออกไปเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันนะคะ มีคำอื่นที่ใช้เรียกความสัมพันธ์ในลักษณะนี้อีกนะคะ ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์อย่างหนึ่งค่ะ ต่อมาเรามาดูคำว่า work relationships นะคะ W O R K work ที่แปลว่าทำงานนะคะ ที่ทำงาน work relationships ก็คือความสัมพันธ์ที่ทำงานที่ความสัมพันธ์ทางด้านการงานนะคะ คือเพื่อนร่วมงานนะคะ พอเป็น work relationship เนี่ยนะคะ ก็จะมีคำว่า boss B O S S อาจจะเป็นเจ้านาย เป็นลูกน้อง เป็นเลขา มีชื่อตำแหน่งเข้ามานะคะ หรือว่าเราจะใช้ง่ายๆว่า co-workers นะคะ C O co นะคะ แล้วก็ขีด แล้วก็ workers W O R K E R S นะคะ ถ้าเรามีหลายๆคน co-workers แปลว่าเพื่อนร่วมงานค่ะ เช่นบอกว่า my co-workers are very nice เพื่อนร่วมงานของฉันน่ารักมากนะคะ อันนี้ก็เป็น work relationships ที่ในชีวิตเราก็ต้องมีนะคะ ไม่มีใครไปทำงานโดยที่ไม่มีความสัมพันธ์กับใครเลยนะคะต่อมาค่ะ situational relationships นะคะ situational relationships เนี่ยนะคะบางครั้งก็จะเรียกว่า situationships นะคะ คือแทนที่จะแยกคำคือ situational S I T U A T I O N A L ที่มาจากคำว่า situation ที่แปลว่าสถานการณ์นะคะ ก็รวมกับคำว่า relationships situational relationships ก็จะรวมกันเป็น situationships สะกดต่อกันไปเลยนะคะ ก็เป็นคำศัพท์ที่เกิดขึ้นใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นคำที่ใช้เรียกความสัมพันธ์ที่เขาบอกว่าเป็น romantic or sexual relationship that is not considered to be formal นะคะ ก็คือ situational relationship ก็คือเป็นความสัมพันธ์ทางเพศนะคะ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นในลักษณะปกติ เมื่อพูดถึงคำว่า situational relationship เนี่ยนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะชินกับคำว่า one night stand มากกว่านะคะ one night stand ก็คือความสัมพันธ์แค่คืนเดียวนะคะ จริงๆแล้วคำว่า one night stand นะคะ O N E one ที่แปลว่า1 night N I G H T ที่แปลว่าคืน แล้วก็ stand S T A N D นะคะ ที่แปลว่ายืนก็ได้นะคะ หรือแปลว่าแสดงหรือว่าแปลว่าอีกหลายๆคำนะคะ one night stand เนี่ยความสัมพันธ์แค่คืนเดียวเนี่ยนะคะ มาจากจริงๆแล้วเป็นคำที่ใช้ในเรื่องของการแสดงต่างๆนะคะ มาจากการรับเชิญของแขกนะคะ เป็น one night stand แปลว่าแขกรับเชิญที่ไปแสดงแค่คืนเดียวนะคะ อาจจะเป็นแขกเซอร์ไพรส์ของรายการอะไรสักรายการหนึ่ง หรือว่าในคอนเสิร์ตสักคอนเสิร์ตหนึ่งจะมี one night stand ก็มีตัวแทน หรือว่าแขกรับเชิญที่มาแสดงแค่คืนเดียวนะคะ แต่ปัจจุบันนี้คำว่า one night stand เนี่ยมาใช้ในความหมายที่เรียกว่า situational relationships ความหมายกึ่งๆ คล้ายๆกันนะคะ ซึ่งก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ที่เช่นเจอกันในงานปาร์ตี้เจอกันในงานคอนเสิร์ตเจอกันใน ผับในบาร์นะคะซึ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องมาเจอกัน แล้วก็อาจจะต่อเนื่องไปถึงการที่จะอาจจะไปมีความสัมพันธ์ทางเพศกันนะคะ แล้วก็แน่นอนที่สุด situational relationships หรือว่า one night stand เนี่ยก็หรือว่า situationships เนี่ยนะคะก็อาจจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ ที่ยืนยาวหรือว่า คบหากันต่อไปได้นะคะ มีตัวอย่างประโยคที่เขาพูดถึง situational relationships เนี่ยนะคะ เช่นบอกว่า I'm trying to turn our situational relationships into something more serious นะคะ อันนี้แปลว่าฉันพยายามที่จะ เปลี่ยนให้ความสัมพันธ์ แบบชั่วคราวของเราเนี่ยนะคะอันนี้ก็น่าจะแปลว่าความสัมพันธ์แบบชั่วคราวได้ หรือว่าความสัมพันธ์ ผิวเผินได้นะคะ ให้เป็นความสัมพันธ์ที่ serious คือจริงจังมากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ที่เรียกว่า situational relationships หรือว่า situationships นะคะ ซึ่งจะเกี่ยวเนื่องไปถึง คำว่า one night stand ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะคะ ซึ่งอันนี้อยู่ในกลุ่มของ sexual relationships ที่บอกว่ามีมากมายหลายแบบนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะในความสัมพันธ์แบบคบหากันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่มีแค่เพื่อนต่างเพศแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงกับผู้ชายอาจจะเป็นผู้ชายกับผู้ชายหรือผู้หญิงกับผู้หญิงนะคะ ก็ต้องมีการตกลงกันว่าต้องการความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ อันนี้นอกเหนือจากความสัมพันธ์ ที่เป็นครอบครัวที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่เป็นแฟนกันจริงๆแล้วที่เป็นเพื่อนร่วมเรียนร่วมห้องเรียนกันแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์ของการใช้ชีวิตคู่กันนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงกับผู้หญิงอาจจะเป็นผู้หญิงกับไม่ใช่แค่ผู้หญิงกับผู้ชาย อาจจะเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชายนะคะ แต่ก็ต้องมีการตกลงกันว่าต้องการความสัมพันธ์แบบไหน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องถามว่า what do you want คุณต้องการแบบไหนนะคะ serious S E R I O U S ก็คือจริงจังนะคะคบหาจริงจังเป็น romantic relationships พัฒนาเป็น family relationships ในที่สุดนะคะ หรือว่าจะแค่ pen pal คำว่า pen pal เนี่ยนะคะคุณผู้ฟังยังอยู่ค่ะ คือยังในยุคของดิฉันเนี่ย pen pal คือเพื่อนคุยทางจดหมายนะคะ เขียนจดหมายส่งกันทางไปรษณีย์นะคะ เช่นกับเพื่อนต่างชาติหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสมัยนี้ไม่มีแล้วนะสมัยนี้จะไม่ใช้ไปรษณีย์แล้วนะคะ pen pal เดี๋ยวนี้ก็ใช้แอปต่างๆนะคะ เป็นเพื่อนคุยกันด้วยตัวหนังสือผ่านการเขียนนะคะ ซึ่ง pen pal P E N P A L นะคะ pen นี่แปลว่าปากกา แล้วก็ pal ที่แปลว่าเพื่อนเนี่ยนะคะ เพื่อนเขียนทางจดหมายเนี่ย ปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่เขียนจดหมายส่งทางไปรษณีย์กันแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ยังมี แอปต่างๆ ที่เรียกว่า social network นะคะ ไม่ว่าจะ WhatsApp หรือว่า Line หรือว่า MSN หรือว่า Hello Talk หรือว่า เว็บ หรือว่าแอปต่างๆ อีกมากมายนะคะ ต้องมีข้อตกลงกันด้วยนะคะ เพราะบางคนอ่ะพอเริ่มคุยกันก็เริ่มที่จะวิดีโอคอลบ้าง อาจจะ voice call หรือว่าอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามี voice message บางคนมีข้อตกลงกันว่าเราจะคุยกันแค่ผ่านตัวหนังสือก็คือ pen pal นะคะเราก็ต้องลงกันแบบนี้ด้วยว่ามีอะไรก็เขียนทิ้งไว้นะ ไม่ต้องโทรมา ไม่ต้อง วิดีโอคอลหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ อยากคุยอะไรก็เขียนทิ้งไว้นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คงจะมีการตกลงกันตามที่คุยกันแต่ต้นว่าเวลาเราจะมีความสัมพันธ์กับเพื่อน เช่นเพื่อนทางเว็บที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยนะคะ เวลาก็ต่างกันเนี่ยนะคะ ต้องคุยกันให้จริงจังว่า what do you want ต้องการแบบไหนนะคะ แค่ pen pal ก็บอกว่าแค่ pen pal ตกลงกันว่าคุณมีอะไรคุณเขียนทิ้งไว้เลยนะ คุณไม่ต้องโทรมานะคะ เพราะว่าเวลาเราอาจจะต่างกันก็ได้นะคะ แล้วก็แน่นอนที่สุดความสัมพันธ์ทั้งหลายก็มักจะอาจจะเป็นโรแมนติกก็คือเป็นในเชิงความรัก เป็นในเชิงพัฒนาความสัมพันธ์เป็นครอบครัวกันได้นะคะ หรือว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบที่เรียกว่า flirty F L I R T Y flirt นั่นเองนะคะคำว่า flirt บางทีเราก็ใช้ทับศัพท์ก็คือจีบกันสนใจในเชิงชู้สาว flirt กันก็คำว่า flirt เนี่ยนะคะหรือว่า flirty เนี่ยนะคะแปลได้หลายความหมายอาจจะรวมไปถึงคำว่าอ่อยด้วยก็ได้นะคะ เป็นเชิงเจ้าชู้เป็นหยอกหยอกกันเหมือนหมาหยอกไก่นะคะก็คือจีบจีบพูด จีบกันนะคะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า a playful sexual attraction นะคะก็คือ หรือว่า sexual attracted to each other ก็คือเป็นการ playful คำว่า playful ก็คือ หยอกเล่น P L A Y F U L play ที่แปลว่าเล่นนะคะ playful sexual attraction ก็คือ จีบอ่อยนะคะซึ่ง พูดทำนอง อุ้ยคุณสวยจังเลยนะโอ้หล่อนะอะไรแบบนี้นะคะ ก็พูดในทำนองนี้ก็เรียกว่า flirty ก็แปลว่าถ้าเราตกลงกันว่าเออเราคุยเล่นแบบนี้กันได้ บอกอุ้ยเซ็กซี่จังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นทำนอง flirty ได้ หรือว่า naughty naughty N A U G H T Y ที่คำนี้จะแปลว่าซนนะคะ ก็ ซนซน เล่นเล่นกันอะไรเงี้ยนะคะ naughty ก็แล้วแต่อาจจะซุกซน ไป กว่า flirty ธรรมดา หรือว่าพูด pen pal ธรรมดานะคะจะมีการ พูดคุยเล่นอะไรกันไปแล้วแต่ว่าจะรับได้กันถึงไหนนะคะก็เป็นความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งซึ่งเราต้องตกลงกันตั้งแต่ต้นนะคะนอกจากนี้ยังมี คำอื่นๆอีกมากมายนะคะอย่างที่คุยกันช่วงต้นว่าเราคุยกันเฉพาะที่เป็นเบสิกเพราะว่าพอพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะคะก็ยังมีอีกมากมายอย่างเช่น long distance relationship long distance ที่แปลว่าความสัมพันธ์แบบทางไกลนะคะอันนี้ก็ สถานการณ์ปัจจุบันเช่น เพื่อนอยู่อีกฟากหนึ่งของโลกหรือว่าเพื่อนกันอยู่ในเมืองไทยนี่แหละแล้วเพื่อนก็ไปเรียนต่อต่างประเทศต้องห่างกันเป็น long distance relationship นะคะนี่ก็เป็นความสัมพันธ์ ระยะทางไกลนะคะอีกประเภทหนึ่งหรือว่าอีกคำหนึ่งที่รู้สึกว่าจะอยู่ในกระแสมาพักหนึ่งแล้วนะคะก็คือ FWB ที่เป็นตัวย่อของคำว่า friends with benefits นะคะซึ่ง friend with benefit ก็คือเป็นเพื่อนกันเนี่ยค่ะไม่ใช่ boyfriend หรือ girlfriend แต่ว่า มีเพศสัมพันธ์กันได้นะคะซึ่งอันนี้น่ากลัวนะคะ friends with benefits แต่ว่า ก็เป็นคำที่อยู่ใน สังคมเราแล้วก็เป็นลักษณะความสัมพันธ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังคะเวลาของภาษาพาไปในวันนี้หมดลงแล้วค่ะขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการภาษาพาไปผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครหากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะหรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถติดต่อกับทางสถานีได้ทางโทรศัพท์หมายเลข 026653777 ต่อ 6512 สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รายการภาษาพาไป